สวัสดีค่ะเด็กวันนี้นะคะพบกับคุณ Kru.poy นะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันพุธค่ะ วันนี้นะคะครูก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับผีเสื้อนะคะมาให้เด็กเรียนรู้กันด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องผีเสื้อกันเราก็จะมาทวนเพลงกันก่อนนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วเราก็จะมาเริ่มทวนเพลงกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้ากลายเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย ลันลาลัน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 ลา ลันลาลัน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 ลา กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ้าจะสวยจังเลย ค่ะเด็กๆไอเด็กเก่งมากนะคะ ค่ะ อันผีเสื้อแถวบ้านเด็กๆนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมเอ่ยว่า ผีเสื้อแถวบ้านเด็กๆนั้นกินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ชนิดไหนบ้างคะเด็กๆเคยสังเกตไหมเอ่ย เด็กๆลองตอบครูดูนะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับใบงานกันนะคะ มาทำกันเลยค่ะ นับจำนวนผีเสื้อ กากบาททับตัวเลขและระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เด็กๆสังเกตดูสิคะ เด็กๆเห็นผีเสื้อไหมคะ เห็นไหมเอ่ย ผีเสื้อนะคะกำลังจะมากินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ค่ะ อ่า เห็นไหมคะว่าครูระบายสีสวยงามมากเลย ให้เด็ก ให้เด็กนะคะ นับว่ามีผีเสื้อกี่ตัวนะคะ อ่า มานับพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ผีเสื้อมีกี่ตัวคะ สามตัวใช่ไหมคะ อ่า แล้วเด็กๆนะคะ ก็มาสังเกตเลขตรงนี้นะคะ อ่า มีเลขอะไรบ้างเอ่ย เลขหนึ่งใช่ไหมคะ เลขสอง เลขสาม อ่า ผีเสื้อมีกี่กี่ตัวนะ สามตัวใช่ไหมคะ ให้เด็กนะคะ กากบาททับเลขสามไปเลย จากนั้นให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพผีเสื้อดอกไม้นะคะ ให้สวยงามนะคะ ค่ะเด็กๆใบงานวันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องอาหารของผีเสื้อไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะเด็กๆนะคะก็สามารถทบทวนได้นะคะว่า ผีเสื้อในภาพนี้มีกี่ตัวนะคะให้เด็กทบทวนนะคะ แล้วก็ให้เด็กนะคะทำใบงานให้ให้สวยงามเลย แล้วให้เด็กนะคะ ถ่ายลงในกายกลุ่ม หรือไม่ก็เก็บไว้ส่งเมื่อโรงเรียนเปิดแล้วนะคะ ค่ะเด็กสำหรับใบงานวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย